ประกอบหัวเป่าเข้ากับตัวเครื่อง โดยอุปกรณ์เสริมในเซ็ตมีข้อต่อ ท่อเป่า ถุงเก็บฝุ่น จากนั้นใส่แบตเตอรี่เข้ากับตัวเครื่อง โดยสามารถใช้แบต ยี่สิบ โวลต์ของพัมคินตัวไหนก็ได้ อย่างผมใช้แบตตัวนี้ก็คือ อี ยี่สิบ หรือจะใช้กับแบตมากิต้า สิบแปด โวลต์ก็ได้ เสื้อมอเตอร์ผลิตจากวัสดุ เอ บี เอส แข็งแรง ด้ามจับเสริมยางกันลื่น กระชับ จับง่าย สบายมือ น้ำหนักเบา ทำงานมือเดียวได้สบาย และสามารถปรับความเร็วลมได้ สาม ระดับ ตัวเดียวใช้ได้ทั้งเป่าและดูด ใช้ได้ในพื้นที่จำกัด ไม่ว่าจะเป่า หรือดูดฝุ่นตรงไหน ก็สามารถปรับองศาได้ตามต้องการ ด้วยด้ามจับที่หมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทำความสะอาดบ้านง่าย ไม่ว่าจะดูดฝุ่นตรงไหน ก็สามารถปรับให้เข้ากับพื้นที่ได้เลย สนใจเครื่องเป่าลมและดูดฝุ่นไร้สาย หรือเครื่องมือพัมคิน สามารถหาซื้อได้ที่พัมคินคอร์เนอร์ ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นไทยวัสดุ ดูโฮม เมกาโฮม โฮมโปร หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆก็สะดวก คุณภาพครบครัน ตอบโจทย์ทุกงานช่าง เลือกใช้พัมคินได้เลย